ผู้ป่วยโรคไตต้องควบคุมอาหารเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อไม่ให้ไตทำงานหนัก ทำไมผู้ป่วยโรคไตต้องกินโปรตีนจากไข่ขาว ไข่ขาวเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูง และมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ซึ่งร่างกายสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โปรตีนจากไข่ขาวมีปริมาณฟอสฟอรัสต่ำ ผู้ป่วยโรคไตต้องควบคุมปริมาณฟอสฟอรัสในอาหาร เพราะการทำงานของไต ที่ลดลงทำให้ขับฟอสฟอรัสออกได้น้อย ไข่ขาวมีฟอสฟอรัสน้อย เมื่อเทียบกับแหล่งโปรตีนอื่นๆ เช่น เนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์จากนม ไขมันต่ำ ไข่ขาวไม่มีไขมัน ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่ต้องการควบคุมระดับไขมันในเลือด เพื่อลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจที่อาจเกิดร่วมกับโรคไต การดูดซึมง่าย โปรตีนจากไข่ขาว ย่อยและดูดซึมได้ง่าย ไม่เป็นภาระหนักต่อระบบย่อยอาหารและไต การเลือกโปรตีนจากไข่ขาวเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต สามารถช่วยลดภาระในการทำงานของไต และส่งเสริมสุขภาพโดยรวมได้ สนใจสั่ง